ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไปเป็นนั้นว่าวันก่อนเมืองพาราณสีหรือว่าเมืองเชกุดอนสมัยพระเวสสันดรน,นั้นเรียกว่าเมืองเชกุดอนแต่ว่าสมัยที่องค์สมเด็ดจพระินวรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเล่าเรื่องให้ฟังสมัยนั่นเขาเรียกกันว่าเมืองพาราณสีเอ็นป็นอันว่าเมืองพาราณสีนี่เป็นเมืองที่บรรจุค,ความดีคือพระอริยเจ้าและพระโพธิสัตว์เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภาคทรงตรัสต่อไปวันนี้ไม่ย้อนหลังเรื่องร้องไห้ก็รู้กันร้วว่าร้องไห้ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายไม่ทราบรารองให้เป็นยังไงก็ลองหัดร้องดูบางก็ได้เป็นนั้นว่าพระเวสสันดรได้ทรงบาเพ็ญทานครั้งใหญ่อยู่จนพระอาทิตตกดินคือว่าพระอาทิตย์รับไปจึงได้เสด็จกลับคืนเข้าสูปาส่ประสาทเมื่อทรงทับที่พักผ่อนพอสมควรแล้ว ก็สเสด็จไปยังปรา,าสาทพระราชวิดาเพื่อทูลลาสำหรับพระนามัสีก็สเสด็จตามไปด้วยตั้งใจว่าจะทูลลาตามสเสด็จพระราชสวามีไปด้วย <c oughs> อันนี้ดูน้ำใจของนามัสีและกันหาชาลีสำหรับพระเวชสันดรนนั้นกราบทูลกับพระราชวิดาว่าข้าแต่พระราชวิดาที่เคารพรัก พระองค์นี้ทรงในประเทศข้าพระองค์พรุ่งนี้ข้าพระองค์จะขอทูลลาไปสู่เขาวงกฏในป่าเมื่อผ่านแล้วพยาค่ะแล้วก็หันระพักไปทางพระมารดากราบทูลว่าเมื่อข้าพระองค์ต้องพัดพราดจ,จากพระนครไปเช่นนี้ก็จะขอบำเพ็ญบุญให้เต็มที่จึงอยากจะขอประทานอนุญาตบวชทีเลยพ้าค่ะ อตอนนี้เป็นอะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบไหมเพราะว่าสมัยพระเวสสันดรน,นี้ท่านหนักไปนหนึ่งทานบารมีและการบวชนี้ก็ถือว่าเป็นเนคขมะบารมีเป็นร่ายการสร้างบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีทั้งหมดจะต้องมารวมตัวกันแต่ <c oughs> เรื่องนี้ถ้าสงสัยก็โปรดหาเทป บารมีมาฟังกันก็แล้วกันเป็นอันว่าพระน,นางพุทธันดีที่ได้ทรงตัดว่าลูกเอ๋ยแม่อนุญาตขอให้การบวชของลูกจนส่งเด็จเถิดแ้วก็จงจึงได้ทรงหันมาพักไปไปถามพระน,นางม,มาสีว่าสำหรับแม่มาสีแล้วลูกครับจะโดยเสด็จคำว่าโดยประวัติตามจะตามเสด็จหรือ อยู่กับลูกๆเถิดลูกรักอย่าไปตกละกรรมลําบากในป่าด้วยกันทําไมเนาะอันนี้ป่านะั้นมันบาสนะลูกนะ <c oughs> ป่าไม่เหมือนบ้านเจ้าเองก็เป็นลูกกษัตริย์ไม่เคยตกละกรรมลําบากมาในการก่อนถ้าพระเวชส,สันดรจะสเด็จก,ก็ให้สด็จไปองค์เดียวก็เท่ากันเป็นอันว่าพระเวชสันดรนอี้ได้แต่คิดว่าข้าแต่พระมารดา ข้าพระองค์ก็ไม่ประสงค์จะพาพระนางมัตสีไปด้วยถ้าเขาไม่พึงกระทนาก็ขอจงอยู่ที่นี่เถิดฟังถ้อยคําของท่านนะไม่ไดัดแปลงละพระเจ้ากรุงสุนชัยก็ไม่ตรัสกกพระเวสสันดรแต่กับตรัสก,กับนางมัตสีว่า <c oughs> จะถามว่าพระเจ้ากรุงสุนชัยโกรธพระเวสสันดรดี ตอนนี้เนื้อแท้จริงๆนะพระเจ้าคุงศรนชัยไม่ได้โกรธการสั่งในประเทศเน่ยสั่งในประเทศเพราะคนเขามาร้องแต่ที่ไม่ยอมตัดกระเพระเส้นดอนเราก็ไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาไว้ได้นั่นเองเสียพระไทยมากเหมือนกันยิงได้แกล้งหันเบือนมาตัดกับพระน,นางมาสีว่ามาซีลูกรักชีวิตในป่านั้นคงจะทนไม่ไหว เพราะว่าอย่าตามใจเขาเลยนะเพราะการอยู่ในป่ามันลาบากลูกจงอยู่กับพ่อต่อไปเถอดก็แล้วกันให้มันปลอดภัยสำหรับปัตตีนี่ทูลตอบสนองว่ากระหม่อมฉันจะเสวยความสุขอยู่ในพระราชวังได้อย่างไรกันในเมื่อพระราชสวามีต้องตกรกรรมลำบากอยู่ในป่า หม่อมฉันก็จะต้องขอสเสด็จตามสเสด็จไปด้วยพระ้าค่ะเพราะว่าถ้าพัญญาที่ดีเมื่อสามีมีความสุขก็สุขด้วยถ้าสามีมีความทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกันการที่จะปล่อยพระสามีไปทุกข์แต่พระองค์เดียวนั้นในยามเขาเป็นทุกข์หม่อมฉันไม่เห็นด้วยพระเ้าค่ะสำหรับพระเจ้ากรุงสนชัยยิงจัดว่าเจ้าจะไปได้ยังไงลลุกรัก ป่าหิมพานนี้มันเต็มบริษัทร้ายตั้งแต่ตยุงริ้นไรขึ้นไปจนกทั้งถึงงูเหลือมขนาดใหญ่แล้ก็เสือแรดมีชา้างขค่าคืนก็มีแต่เสียงร้องของนกกาสุนัขป่าก็จะเห่าจะหอนลังงมไปจะทำให้เจ้าตกใจหวาดผวาไม่หลับนอน แด่ว,ว่านอนไม่หลับ <c oughs> นะั้นไม่ใช่ไม่หลับนอนนอนไม่หลับจึงตุกตึกตรองดูซิก่อนเถานนะมัสีลูกรักนี่ไปถ้อยคําของท่านนะเป็นนั้นว่าเรื่องนี้เห็นยัดไม่ต้องเสริมมากไม่ต้องดัดแปลงถ้อยคำเพราะถ้อยคำถ้อยคำท่าลสละสลวยจริงๆเหมับพรนนามาสีที่ได้กราบทูลว่าม่อมฉันเองเนะี่ยไม่มีความหมั่นไหวอะไรเลย จะขอตามเสด็จพระเวชนดอนไปจนถึงที่สุดข้าแต่มหาราชความเป็นไหม้นั้นเป็นของเผ็ดร้อนเหลือเกินพร่เจ้าค่ะมอมฉันทนไม่ไหวหรอกเพราะว่าไอ้การเป็นไหม้มันเสียศักดิ์ศรีฉะนั้นพระเจ้ากรงเ้นชัยจึงตัดว่าชีวิตในป่ายมะพายของเธอนี้จะมีแต่ความทุกข์ทรมาน ถ้าลูกทนไม่ได้ก็จะต้องสูญเสียชีวิตลงยันกระเพราะว่าลูกเป็นสตรีเป็นสุขุมาริชาติเกิดในเด็กกุลที่บริบูรณ์ไม่ได้ความสุขจะไปทนชีวิตอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรกันโอ้โหความจริงระเจ้ากรุงสุนชัยแล้ไม่อยากให้ใครไปทั้งหมดตอนนี้ไปพระนางมาสีที่ได้กราบทูล พระเจ้ากรงสนชัยว่าข้าแต่พระราชวิดาผู้ประเสริฐอันธรรมดาที่เกิดมาเป็นสตรีมีสามีแล้วก็ควรจะร่วมสุขร่วมทุกข์กันไปให้ตลอดัญญาที่เคยร่วมแต่ความสุขขันพอสามีที่รับความทุกข์กรหลีกนี้ไม่นำผ่าก็มีข้าไม่ต่างกับนางบําเรอโอฟังให้ดีนะ กรหม่อมฉันขอตัดสินใจไปตายอาดาบหน้าร่วมกับพระสมามีพระเจ้าค่ะดีกว่าที่ต้องมาเป็นไม้ชายร้างอยู่ในรู้ในวังการเป็นไม้ชายร้างนั้นจะมีแต่ความทุกข์มีแต่คนเขาจยนินทาว่าร้ายให้ขายหน้าสิ้นเกียรติยศหมดราคาดูหน้าใครเขาก็ไม่ได้ พวกผู้ชายเจ้าชูก็จะพากันดูแคลนล่วงเกินให้เจ็บใจอย่างนี้มัดซีเป็นไปไม่ได้ดอกไปเจ้าค่ะหมายความถ้าเป็นอย่างนี้นะหม่อมฉันมัดซีทนไม่ไหวเพราะว่าจะยอมเป็นไม่โผราในมันไม่แน่มันไม่ดีแตงกลา่าแตยว่าอันธมันดาว่าห่วงนาทีคือห่วงน้ําที่มีน้ําก็เปล่าได้ ที่ไม่มีน้ำนะคือหมายความแม่น้ำถ้าปราศจากน้ำก็ไม่มีความหมายว่านแคว้นที่ไร้พระราชาก็หาความสง่างามไม่ได้หญิงไม่ไร้ไงไร้สลงสง่าราศีมีแต่จะต้องก้มหน้าธงชัยเป็นเครื่องหมายแห่งราชรถอ่าท่านบอกนี่นะท่านบอกว่าไอ้ธงชัยเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายแห่งราชรถหมายว่ารถขงพระราชาจะไปไหนก็มีธงปักถือว่าประดวงัยแล้วก็ควันเป็นเครื่องหมายแห่งไฟเพราะท่านปเปรียบเทียบไปดี <c oughs> พระราชาเป็นเครื่องหมายแห่งแควนสามีก็เป็นเครื่องหมายแห่งหญิงเช่นนั้นเมื่อหม่อมฉันเจขอบวชติดตามพระราชสวามีไปขอพระองค์จะ จงได้ประทานพระบระมราชาอนุญาตแก่มอมฉันมัส,สีถเถิดพระเจ้าค่าอตอนนี้น่าจะเราให้กันสนุกเป็นนั้นว่าพระเจ้ากรุงสนชัยไม่ได้ทรงสนับจึงได้ทรงแต่ว่าถ้าอย่างนั้นสำหรับมัส,สีลูกรักจะพึงไปกับพระราชสาวมีสำหรับกันหากับชาลีลูกั้งสองของเธอนียังเล็กนัก พ่อจะขอรับเอา,เอามาเลี้ยงไว้เองจะไม่ให้มีความเด็ดร้อนสำหรับพระนามาสียินกราบทูลว่าลูกทั้งสองนี่แหละที่จะช่วยให้ม่อมฉันคลายจากความทุกโศกพระเจ้าะและก็จะรับความรื่นรมในป่าได้บ้างก็อาศัยลูกสองคนเอเธอจะไปเธอก็ห่วงลูกด้วยพ่อผัวจะเอาลูกไว้เธอก็ไม่ให เปนั่งฟังเรื่องราวของท่านไปว่าเมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยจึงนีรโตนดัดว่าดูก่อนแม่มัตสีไม่ควรที่ลูกจะพาลูกทั้งสองไปให้ต้องระกำลำบากไปด้วยเด็กๆเ,เคยสวยเสวยข้าวสาลีจะเสวยผลไม้ได้ยังไงเคยเสวยได้ถาดทองก็ก็จะต้องเสวยใช้ใบไม้แทน เคยทรงผ้า,ากาสีและผ้าขมาผ้าขมผ้าพัดผ้าทั้งสองนี่ก็เป็นผ้าที่มีราคามากก็จะต้องทรงผ้าคากลองคือผ้าเนื้อหยาบเคยเสด็จไดวอรหรือว่าราชรถไน้วอก็คือคานหามเลยราชรถก็จะต้องเดินเท้าเคยนอนบนพรมก็จะต้องนอนบนหญ้าเคยรูปไร้ได้กฤษณนาแล้วก็จันหอม ก็จะต้องมอมบดิฝุนระอองเคยพัดวีด้วยแส้จามาจีหานุกยงุงก็จึงต้องถูกเหลือบยุงรุมกันกัดแล้วก็เจ้าจะทำยังไงกันเมื่อไม่ควรที่เธอจะทำเช่นนั้นคือนำลูกไปด้วยนรมสีลูกรักเอ้าฟังคำโต้ตอบกันไปขณะที่พระราชมารดาและพระราชบิดา กับพระราชโอรสถและพระสุนิสาขึ้นลูกสะพ้ายพี่ไร่ร่ำลำพันกันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งราตรีสว่างโอ้คุย,ยันสว่างเลยพ้าทิตขึ้นบรรดาหมายก็ทรงนำรถเทียมนี้มามาจอดเทียมไว้ที่หน้าประตูวงังพระนางมัสีก็กราบทูลเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้าแต่พระบิดาผู้ประเสริฐ ขอพระองค์อย่าทรงปฏิทิวนาการให้เสียเวลาให้เสียระไทยเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อมชันเล่งสองจะไปอย่างไรเด็กๆก,ก็จะเป็นอย่างนั้นพระเจ้ารค่ะครั้นแล้วก็กราบถวายบังฑมลาพาพระราชโอรสฮะและพระราชธิดาไปประทับคอยอยู่บนร,รถก่อนพระเวชนดอน วนเ,เว่ยเซ้นดอก็ยังคงกล่าวคำลาบรรดาประชาชนที่มาคอยเฝ้าพระองค์ทรงประทานโอวาทตามสมควรแล้วก็สเสด็จขึ้นมาทับราชรถทรงทอดพระเนตรดูนครสีพีเป็นขั้งสุดท้ายแ้ะรถทรงก็เคลื่อนออกต่อไปตอนนี้ตอนนี้จะว่ากันไปดีหรือไม่ดีเอามาพักกันสักนิดหนึ่งดีไหม พักย้อนลอยถอยหลังว่าคนที่ดีๆอย่างพระเวสสันดรเนี่ยพระเวสสันดรนี่ทําความดีแสนดีแต่ทําไมจึงจะต้องมีโทษถ้าจะเลยไปแล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทอาเจ,จะขาดได้ความตอนนี้ไปนิดหนึ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัทย่าลืม ว่าการเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงพธิสัตว์ขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพื่อการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นมีกิจอยู่สองอย่างที่มีความจะเป็นมากยากที่คนไม่ใช่พระบรมพงพดิสัตว์จะเพียงทําได้นั่นคือบริจาคลูกหมดละพัญญาเป็นฐาน คือให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทานใ้เรื่องนี้มันทำกันได้ยากแต่ว่าชาตินี้มีความจำเป็นเพราะเป็นบารมีที่จะต้องเต็มถ้าเกิดชาติใหม่ต่อไปจะเป็นพระพุทธเจา้า <c oughs> ถ้าพระโพธิสัตว์ท่านใดยังไม่มีโอกาสให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทานท่านผู้นั้นก็จะไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลเป็นพระพุทธเจ้าได้ เรียกว่าไม่สามารถจะบรรลุวัคติยานฉะนั้นการไปคราวนี้นะ่ะเจนว่าบรรดาประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยกับบรรดาประชาชนส่วนน้อยและก็ทําไมบรรดาประชาชนส่วนน้อยจึงมีกําลังสามารถจะขับไล่พระเวสสันดรไปได้ตอนนี้ก็ต้องหวนไปดูเรื่องของเทวดา ความจริงบางท่านที่บอกว่าเทวดาไม่มีแต่แม้แต่ในเรื่องของเวสสันดรน,นี้ก็มีเรื่องเกี่ยวพันกับเทวดาตัวอย่างพระน,นางโพสดีนี่ก็เคยเกิดเป็นนางฟ้ามาแล้วหรือว่าในโลกน้นมีแต่นางฟ้าไม่มีเทวดาแล้วต่อมาเมื่อพระน,นางโพสดีจะลงมาเกิดในชาตินี้ก็มาจากเขตของเทวดา นั่นคือท่านเป็นพัญญาของพระอินทร์พระอินทร์เนี่ยก็คือเทวดาเป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันรับรองว่าเทวดามีจริงฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงเคยมีคนมาพูดบ่อยๆว่าบางท่านบอกว่าเทวดาไม่มี <c oughs> ความจริงเทวดามีหรือไม่มีถ้าหากว่าท่านผู้นั้น จะอ่านหนังสือในเขตศาสนาขององค์สมเด็จพระชินนสีจะเห็นว่าการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระทรงส์สว,วัติีโสภาคสอนให้ปฏิบัติมันมีอยู่สี่แบบคือหนึ่งสุขวิปัสสโกผู้นี้ทําไปจแนแทงบรรลุเป็นอรหันต์ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดา ทำไปประเภทหลับตาแล้วก็ผ้าดำผูกหน้าแต่ใช้จิตถูกต้องใช้ได้อีกสามระดับคือเตวิโชชะละพินโยปฏิสัมพิทัปปโตสำหรับเตวิโชนั้นมีดวงตาเป็นทิพย์หรือว่าเรียกว่ามีอารมณ์ใจเป็นทิพย์สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพรหมรู้ภาวะนิพานธ เห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นอสุรกายได้เห็นของที่เล่นลับได้ <c oughs> <c oughs> อย่างนี้เรียกว่าเทวิโชพูกนี้รู้จักเทวดารู้จักพรู้จักนรกรู้จักเปรตรู้จักอสุรกาย <c oughs> อีกท่านหนึ่งสําหรับชละพิโยท่านสามารถจะนํากายของท่านไปนเมืองเทวดาก็ได้ ไปในเขตของพรมก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวโมู่เปก็ได้ไปเที่ยวโม,วกกวโมวสุรกายก็ได้อา <c oughs> ะเภทนี้ไปได้อีกอภิเษกหนึ่งปฏิสัมพิธัปโตมีความสามารถคุมวิชาสามาิญญาหกแล้วก็มีการแตกฉานเป็นพิเศษคือมีความฉลาดเป็นพิเศษในความจริงศาสนายก็องค์สมเด็จพระบรมโลกเทตสอนไว้ทุกอย่าง แต่ก็ว่าท่านพูดใดมีความสงใสัยในคําสอนประเภทนี้สมเด็จพระจินสีทรงบอกไว้แล้วว่าอามิสมูชาน่ะเป็นของดีแต่ว่าแต่ทาคตเห็นว่ามีผลน้อยแต่ทาคตสนเสริญปฏิบัติบูบชานิองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสในวันที่นิพพาน <c oughs> ที่พระอนนุนกราบทูลองค์สมเด็จพระพิชิตามารว่าเวลานี้เทวดากับนางฟ้าทั้งหลายคือชาวสวรรค์ได้โปรยปลายดอกดอกชบาบมาบูชาองค์สมเด็จพระพักร์วันในวันที่จะปรินิพานในเขตระหว่างนางรางังทั้งคู่บริเวณนั้นทั้งหมดเต็ไมไปด้วยดอกชบาพระหรือคนจะเดินไปเดินมาต้องลุยดอกชบาไปแค่เขา่า ด้าน,นองคสมเด็จพระสมรัสมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ทรงตัดว่าอานันท์ดูก่อนอน,นุนอามิสบูชาการบูชาได้สิ่งของเป็นของดีมีผลื่องการมมาวาจรสวรรค์แต่ว่าต้าาคตนี้นั้นต้องการจริงๆก็คือปฏิบัติบูชาคือปฏิบัติตามคำสอน <c oughs> ฉะนั้นนาก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นสาวกขององสมเด็จพระจินนวร ถ้าสงสัยว่วาเทวดามีจริงหรือไม่มีพรหมมีจริงหรือไม่มีนรกมีจริงหรือไม่มีก็จงอย่าบูชาสมเด็จพระจินรสีเพียงแต่เพียงแค่อ่านหนังสือมันไม่หมดสงสัยถ้าอ่านหนังสือสักเท่าไรก็ตามทีศีลมันก็ไม่บริสุทธิ์จิตมันก็ยังไม่หมดจิตกิเลสเรื่องฌานสมาบัติมันก็ไม่ปรากฏ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำขอ,ององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างน้อยก็ได้สองในวิชาสามคือทิพยคุยานและชาติได้เพียงเท่านี้แต่บรรดาญาโยพุทธบริษัททั้งหลายคำสงสัยว่าเทวดาไม่มีพรมไม่มีก็จะหมดไปเป็นอันว่าเรื่องราวขงพระเวสสันดรชาดกตอนนี้จะของดเรื่องของท่านไปก่อน จะขอย้อนไปทึงกฎหรือว่าเหตุที่ทําให้พระเวสสันดรต้องถูกในประเทศในคราวนี้เพราะว่าพระเวสสันดรเป็นคนดีนิวันดาท่านหลายฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะพระเวสสันดรนตั้งได้เกิดมาไม่เคยสร้างโทษให้แก่ใครมีแต่ความเมตตาปราณีวิธีการทั้งปวงแต่ว่าพระเวสสันดรต้องถูกในประเทศมาพูดทั้งตอนนี้นะ ไอ้อยากจะคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถพื่พระเจ้าลูกเธอทั้งหลายตามพระองค์แต่งก็ทรงทําความดีแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้ก็ถูกโจมตีด้วยเหตุนานาประการและก็มาจุดหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าเมื่อก่อนนี้เขาหรือว่าผมฆ่าพี่ แต่ว่าเวลานี้เขาลือกันว่าผมฆ่าพ่อตาอาตมาก็สงสัยว่าเขาลือกันยังไงว่าฆ่าพ่อตาท่านยศทรงตรัสว่าเ็าหาว่าว่าผมเวลาพ่อตาเป็นไข้ไม่สบายผมก็เล่ากรอกปากเข้าไปแล้วก็พาพ่อตาวิ่งพ่อตาก็เลยตาย <c oughs> นี่เรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างนี้คนทั้งหลายเขาก็ไม่ทํากัน เป็นนั้นว่าก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นพระมหาโมฟิสมีความรู้สึกยังไงแต่รล้บอกก็เรื่อยๆครับชินซะแล้วผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือว่าทําเพื่อประชาชนมีให้มีความสุขนี่เป็นนันว่าเรื่องนินทาไปสงสาเป็นของธรรมดา้าเวสันดอนต้องถูกตกรกรรมลำบากถูกในประเทศทั้งๆที่ททระองทรงทำความดี แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรล่านี้ก็ถูกเขาด่าทั้งทั้งที่พระองค์ทำความดีเหมือนกันดังนั้นบรรดาทุกท่านที่ได้สดับหากว่าท่านโดนแบบนั้นมังก็ต้องตั้งใจนึกถึงท่านทั้งสองคือทัานพระเวท,ท่านดรและพระบาทสมเด็จเจ้าหัวและเจาการที่กล่าวว่าทรงทําทความดีขนาดไหนท่านก็ยังไม่พ้นปากของชาวบ้านที่กล่าวร้าย <c oughs> เป็นนั้นว่าสมเด็จพระจอมไตรสุนทรว่านาธิโลกเกออน,นินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกตอนนี้ต้องพยายามยับยั้งช่างใจเวลาที่ถูกกล่าวหาและนินทาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทำใจให้สบายตอนนี้มาว่ากันไปว่าทำไมพระเวสสันดรจริงต้องถูกขับไล่ ได้กล่าวมาแล้วว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรน,นี้คือเรื่องของพระตจ้าต้องมีเทวดาเข้าผสมอยู่เสมอท่านกล่าวว่าตอนนี้เป็นเรื่องของเทวดาเรื่องการให้ช้างปัจจยน,นาคไปเป็นทานไม่เป็นใช่ของแปลกถ้าเยาว่ากันไม่ใช่ของแปลกถ้ายังมีพระเวสสันดรอ,อยู่บรรดาประชาชนเขาก็ยังไม่โกรธ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของเทวดาจะว่าไงจะว่าเทวดาเสือกก็จะหยาบไปเป็นว่าเทวดาดนใจก็แล้วกัน <c oughs> ว่าเทวดาต้องสนับสนุนในการบำเพ็ญปัตตบะเพื่อพระโพธิญาณถ้าพระเวทสันดรไม่ไม,ไม่ไม่ออกป่าใครจะมากล้าขอพระนามสี และใครยังมากล้าขอประกัญหาไปขอกับพระเจ้าบันดินดีไม่ดีก็เฮาหมิน่นพระบรมเดชานุภาพตายฉจนั้นเทวดาจึงได้โดนใจให้พระเวสสันดรต้องบำเพ็ญกรณีพิเศษแล้วก็พิเศษจริงๆถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้จะไม่มีโอกาสเป็นพระพุทธเจ้าบารมีจะเต็มไม่ได้จึงเข้าไปดนใจบรรดาประชาชน,นหลายให้เกิดความโกรธแค้น แล้วกพรพาก็หากันมาไปชุมขับไล่พระเวสสันดรในประเทศออกไปป่าได้ความจริงถ้าจะดนใจต่มันดาประชาประชา,ะชาอย่างเดียวก็ไม่มีผลพ็อย่างน้อยที่สุดบรรดาหมายข้าราชบริพานก็ดีทาหารของท่านก็มีหรือพระเจ้ากรงสนชัยก็อาจจะวินิจฉัยได้ว่าชานี่เป็นสมบัติของโลกของเรานะ ถ้าลูกเราไม่เกิดช้างก็ไม่มีมาการให้ช้างไปมันเป็นสมบัติส่วนตัวจะไปทำอะไรก็ได้แต่ว่าตอนหลังนี้เทวดาก็ย่องเข้ามาดลใจพระเจ้ากรงสนชัยให้เกิดอับปัญญากเกรงว่าบรรดาประชาชนจะก่อกวนํำเริบดีไม่ดีอาจจะล้มราชบัลลังก์แล้วก็ถือตามพระราชประเิณีมีว่าถ้ากษัตริย์มีความผิด ก็ต้องถูกเในประเทศตามราชบรพเพณีน,นี่เป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ที่พระเวสสันดรทําความดีแต่ต้องถูกในประเทศเพราะเทวดาดนใจแต่ก็อย่าลืมนะว่าเทวดาไม่ได้ปล่อยพระเวสสันดรให้ลาบากมากนะักเป็นอันว่าเทวดาต้องการให้พระเวสสันดรเนีบำเพ็ญบารมีใหญ่คือให้บทเป็นทานให้ปัญญาเป็นทาน บารมีที่จะมาลุพระโพธิญาณจึงจะมีความสมบูรณ์พูดมาพูดไปทะเลือกทะไหลไปไปมามาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโดยทุนนา <c oughs> เป็นอนุว่าวันนี้ก็มองดูเวลาหมดสิ่แล้วถ้าจะไม่ได้อธิบายตอนท้ายวันเกย์ก็เกรงว่าบรรดาท่านสาวกโงงสมเด็จพระปัณิแก้วจะไม่เข้าใจ ก็จำต้องอธิบายไว้นิดหนึ่งเพราะเรื่องความสงสัยแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้หมดเวลาวันหน้ายังมีอยู่ท่านอาจารมาก็ต้องขอลาบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมครูขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจกตุรพิธพรใช้ทั้งสี่ประการ มีอายุวันนาสุขภาละและปฏิพาน์หากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี <c oughs>